สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาทำบุญขอพรเสริมดวงครับ มากันที่วัดราชศรัทธาธรรม หรือวัดบางซัน วัดที่มีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณมากมาย เป็นวัดที่ก๊อฟเคยมาขอพร และได้รับความสำเร็จจากการขอพรที่นี่ครับ มีโอกาสมากรุงเทพเลยตั้งใจมาขอพรกับองค์ปู่อีกครั้ง ขอเล่าย้อนกลับไป ก่อนที่เคยมาวัดนี้เป็นครั้งแรก เหมือนมีเสียงกระซิบ บอกให้มาขอพรกับที่วัดนี้ จะได้คำตอบและผลลัพธ์กลับไป ด้วยปัญหารอบตัวเหนื่อยหน่ายกับปัญหามากมาย เลยได้มาขอพรในครั้งนั้น และได้รับผลลัพธ์อันน่าทึ่ง พอใจมากๆครับ มีกำลังใจในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆ เลยเป็นอีกหนึ่งวัด หากก๊อฟได้เข้ามากรุงเทพจะต้องมาขอพรกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณกับวัดที่นี่ครับ วันนี้มีผู้คนศรัทธาต่างมากันอย่างเนืองแน่นมากครับ และกำลังประกอบพิธีมงคลอีกด้วย แต่ส่วนก๊อฟก็มุ่งหน้าไปขอพรกับองค์ปู่ด้วยความศรัทธาและความตั้งใจมาขอพรเรื่องโชคลาภการงานการเงิน ครอบครัว ขอให้มีชีวิตสมบูรณ์ มีความรักสมบูรณ์ ชีวิตราบรื่น ขอให้รวยรวยรวยอีกด้วยครับ เคล็ดไม่ลับเสริมความรวยด้วยการเจิมกระเป๋านำกระเป๋ามาวนรอบกระบองขององค์ปู่ท่าน 9 รอบ เชื่อกันว่าจะทำให้เงินทองมีมาไม่ขาดสาย ขอทรัพย์จากองค์ปู่ท่านผู้มากด้วยเงินตราทรัพย์มากมายนั่นเองครับ เป็นวัดที่ก๊อฟมาขอพร และได้รับผลสำเร็จการงานการเงินค้าขายดีมากๆเลยครับ และมาขอพรเรื่องความรักก็ปังสุดๆ สายมูใครยังไม่เคยมา ลองมาดูกันนะครับ คุณอาจจะมีดวงสัมพันธ์กับวัดนี้ และได้รับผลสำเร็จกับตัวคุณก็เป็นได้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ